เอออาหารให้
<laughs>
<laughs> น่ารัก
น่ารัก ทางนี้ดีกว่า
มีน้อง ให้อาหารเสือ น้องเบสให้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวนะคะ เราก็จะมาดูหมูเด้งกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลย ก็จะมีคนเยอะมากมายเลยนะ นักเรียนนักศึกษาอะไรก็มากันเต็มเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะคะ มาแล้วพ่อลูกรถกอล์ฟ มาเช่ารถกอล์ฟมาแล้วมาแล้ว โอเค อ่ะแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
แล้วป๊าป๊าจะถ่ายรูปยังไงอ่ะ
เอาไปใส่นี่ไว้ ใส่นี่ไว้ ข้างหน้าข้างหน้า
เอาไปถ่าย เดี๋ยวเราเข้าไป ดูหมูเด้ง ผ่านเส้นทางนี้ สะพาน หมูเด้งน่าจะอยู่อีกด้านหนึ่ง
ใช่นี่หมูตุ๋น
อ๋อนี่หมูตุ๋นค่ะ อ๋อนี่หมูตุ๋น น่ารักเนาะ คงลงน้ำมาใหม่ๆเลยตัวยังเปียกอยู่เลยอ่ะ หมูตุ๋น อ๋อนี่ไงพี่คนนี้เป็นผู้ดูแล เออ <laughs> กำลังเอาอาหารให้ <laughs> น่ารัก
น่ารัก
เออ อาหารเขาก็มีมีกล้วยมีถั่วฝักยาว แครอทแล้วก็แตงโม กินอย่างอร่อย
พอดีเลย
อ๋อเอ้ยหมูเด้งนั่นไงนอนอยู่ใกล้ๆแม่มะลิของเขา เมื่อกี้เขาพงกหัวมานิดนึง หมูเด้ง หมูเด้งจ๋า มีน้องลิงมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยตัวเล็กๆ หมูเด้งหลับ หลับปุ๋ยเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ หมูเด้ง นอนข้างๆแม่มะลิ แต่ตอนนี้เขาหลับอยู่ ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านมาดูแล้วนะคะ อาจจะมาช้ากว่าเขาแต่ว่ามา <laughs> น่ารักค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เมื่อกี้เขาตื่นมาหน่อยนึง ขยับตัวหมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้งเด้งเด้ง น่ารักอ่ะ หมูเด้ง ตื่นแล้วตื่นตื่นตื่น เมื่อกี้นี่เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมเดิน
มุมมุมอยู่ข้างล่าง
โอ้โหดีนะเรามาก่อนเด็กมาเต็มเลย
ผมไปบอกแล้ว
เราเข้ามาจองที่ดูเพนกวินกันเลยค่ะ มาแล้วนั่นไงหนึ่งตัว อุ้ยมาแล้วอุ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะเออมาแล้วเอ็นดู มาแล้วเดินเรียงมาเลย มาแล้วมาแล้ว น่ารักอ่ะ ยังไม่หมดใช่ไหม ค่อยๆเดินมา เออแล้วเขาก็จะมารู้จังหวะของเขาไง
สำหรับนกเพนกวินนะครับที่ทุกท่านเห็นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนั่นเองนะครับนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของเขานะครับอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้นะครับ
นี่ไงเขาก็จะมา ยืนเรียงกันที่น้ำอุ้ยลงไปแล้วตัวนึง
พบมากนะครับในแถบชายฝั่งของประเทศชิลีนะครับ
ลงน้ำไปแล้วตัวนึง
แล้วก็เปรูนั่นเองนะครับนกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับจัดว่าเป็นนกเพนกวินขนาดกลางนะครับเมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มวัยแล้วนะครับ จะมีส่วนสูงนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับและก็มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ถึงหก กิโลกรัมนั่นเองนะครับ
น่ารักอ่ะ
สำหรับช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับของเจ้านกเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนั้นนะครับจะอยู่ในช่วง ฤดูใบไม้ผลินะครับเขาก็จะจับคู่นะครับทำรังวางไข่นะครับ
ลงน้ำไปแล้วตัวที่สอง
อยู่ตามแถบชายฝั่งทะเลนะครับ หรือว่าตามโขดหินนั่นเองนะครับ การไข่ของเขานะครับ
เออ
เขาจะไข่ครั้งละหนึ่งถึงสามฟองนะครับ ตัวผู้นะครับจะทำหน้าที่ในการฟักไข่นะครับ ใช้ระยะเวลา สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะฟักออกมาเป็น
มาแล้วหมดละอุ้ยมาอีกล็อตนึง
ตัวลูกน้อยนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อกับแม่จะทำหน้าที่สลับสับเปลี่ยนนะครับการออกไปหาอาหารนะครับที่บริเวณด้านนอกของรังนะครับ
นึกว่าหมดยังไม่หมดเลย โอ้เยอะอยู่
ถ้าเป็นแหล่งธรรมชาตินะครับ ก็คือในท้องทะเลนั่นเองนะครับ
มากันเยอะมากเลยอ่ะ
สำหรับอาหารตามแหล่งธรรมชาติที่นกเพนกวินสายพันธุ์ดัมโบจะกินได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวก
เอ้ยวิ่งใหญ่เลยตัวนู้น
ปลาทูหอยและก็ตัวอ่อนของปูนั่นเองแต่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเราแห่งนี้นะครับ เราจะใช้ในส่วนของปลาทูสดเป็นอาหารหลักให้กับน้องๆนกเพนกวินของเรานั่นเองครับเอาบริเวณด้านข้างนะครับด้านข้างสามารถลุกขึ้นยืนได้แล้วนะครับ
ลงน้ำ
ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับขณะนี้นะครับน้องๆเพนกวินของเรามาพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านที่มีอาหารแล้วเชิญที่บริเวณด้านบนของเราได้เลยนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ผู้ปกครองต้องมากับ
เดี๋ยวเขาจะให้อาหารนะ
น้องๆด้วยนะครับ ไม่ปล่อยน้องมาตามลำพังนะครับ เพราะว่าด้านบนเวทีของเรานกเพนกวินค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว นกเพนกวินเข้ารับอาหารทีละหลาย ๆ ตัวนะครับ น้องๆอาจจะตกใจกลัวได้นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมป้อนอาหารกับเราก็เชิญได้ที่จุดบริการของเรานะครับ
นี่ไง
เรามีอาหารจำหน่ายครับที่ท่านนะครับใน
เอ้ยเขารู้ไง ว่าจะให้อาหารเขาก็เลยหันหน้าไปหาเลย
ราคาชุดละแค่ห้าสิบบาท
เออยืนรอเลยอ่ะ
ชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านก็สามารถขึ้นมาป้อนอาหารถ่ายรูปถ่ายภาพกับน้องๆเพนกวินของเราได้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ดีจัง แต่คนให้อาหารเยอะมาก
ท่านใดสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ
คนให้อาหารเยอะ ดูดิเขารู้ไงเขาจะเดินตามเลยเห็นไหม รู้ว่ามีอาหาร อืม ป้าลูก เดินตามน้องคนนั้น อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาป้อนละ อ่า เออ โอ้โหเยอะเกินไปมุ้ย เยอะเกินปุยมุ้ย
ไป
คนให้อาหารเยอะเกินปุยมุ้ย
ปล่อยนกเลย
อ่า เอ็นดูอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอรอไม่รู้จะตัวไหนดี อืม อุ้ยอุ้ยไม่ก็หด
มันมองไม่เห็นอ่ะ
ว่ายน้ำเล่นไง ดูเด็กข้างล่างก็มีเต็ม อุ้ยไม่ก็ ลูกเปล่าเละ มันไม่มีอะไรละ
นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าที่ยืนขวางด้านหลังนะครับขออนุญาต
อันนี้ก็จะเป็นตัวสล็อตค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยเนาะ นี่ไงเจอแล้วกำลังกินข้าวโพดเลย ข้าวโพดอย่างอร่อยอร่อย ฮัลโหล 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 มันมีข้างในด้วยอีกตัวหนึ่ง อันนั้นเขาน่าจะกินฟักทอง ตัวนอกเขากินข้าวโพด แต่ตัวในเขากินฟักทอง อันนี้ ลีเมอร์หางแหวน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ตามป้ายเลย น่าจะเข้าทางนี้ ไปดูเลยค่ะ อ๋อ หางเขาจะแบบลายๆ เป็นแบบว่าวงกลม ที่หน้าเขาถึงเรียกลีเมอร์หางแหวน เป็นอย่างนี้นี่เอง เขามากันเยอะเลยอ่ะ โอ้ยกระโดด โอ้โห แต่ละตัวรู้งาน กระโดดเลย เรือยังไม่ทันมาถึงเลย กระโดดข้ามหมดละ <laughs> ไปดูลีเมอร์
ด้าน
อุ้ยนกฟลามิงโก้ นะยังไม่อ่านชื่อเลยมารู้เลย ฟลามิงโก้
นี่นี่ ไม่ใช่ห้องห้องนี้ห้องตรงอ่า เอายัง
ได้ โอเครอละหนึ่ง ผ่านการฆ่าเชื้อก่อน สวนสัตว์เขาเขียว มาถ่ายตรงสวนสัตว์เขาเขียวกัน ชื่อ ข้างบนน่าจะเป็น นกหลากหลายสายพันธุ์อุ้ย น้อง น้องหนูเกาะอยู่ตัวเดียวน่ารักอ่ะ อุ้ยมาอีกตัวละ อุ้ยธรรมชาติมากเลย น่ารักอ่ะ แล้วเขาก็ไม่หนีด้วยนะ ไหวแน่ปะ อุ้ย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นมีน้ำตก เนี่ยเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันมีน้ำตกปะเลย น้ำตกอู้ น้ำตกสวยอ่ะ นี่ไง เจอแล้วน้ำตก น้ำตกจำลอง <laughs> เขาทำไว้สวยงาม ค่ะหลากหลายสายพันธุ์นก ตอนตอนนี้เขาก็มา ทานอาหารที่เขา วางไว้ให้นะคะมีทั้งมะละกอมีทั้ง อะไรอ่ะกล้วย ใช่ไหม อ๋อข้าวโพด มีข้าวโพด แล้วก็อื่นๆมองไม่ค่อยชัดไม่ทราบอะไรบ้างแต่เขาเอาอาหารมาวางไว้ให้
นี้นะครับทางทีมของเรานะครับ ก็มาที่บันไดนะครับลงสระ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เราก็รับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม กิจกรรมนี้เราก็นำช้างนะครับมาออกกำลังกายนะครับให้นักท่องเที่ยว คณะคุณครูและก็น้องๆที่มาทัศนศึกษาได้รับชมกันนะครับผม นำช้างมาออกกำลังกายนะครับเพราะปกติแล้วช้างส่วนใหญ่นะครับถ้าอยู่ ในสวนแสดงนะส่วนใหญ่ก็จะกินอาหารนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้นำช้างนะครับไป เขาเรียกว่า ไปทำงานนะครับเพราะว่าช้างที่ ไม่ได้อยู่ในสวนสัตว์ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมีการนำไปทำงานนะครับไปลากซุงนะครับ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ขอเพิ่มสิบนาทีนะครับผม สิบนาทีครับผม พี่ยักษ์พี่เอ๋ขอเพิ่มสิบนาทีนะครับ นะครับไม่ว่าจะมากับพี่แก่นพี่เพลินและพี่กบนะครับผม
นะคะที่รับชมกิจกรรมช้างว่ายน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูค่ะ
ก็สำหรับช่วงที่สองนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่จะลงรับชมนะครับ
หลังจากที่เราดูหมูเด้งเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูสวนสัตว์ด้านบนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่ามีอะไรบ้าง
ไปไหนอ่ะ ไปบอกไม่รับแขก เหงาเหงาเขามีประตู
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปขึ้นไปดู tiger กัน ตามมาเลยค่ะ แล้วเสือ อ่ะตัวนี้เขานอนหลับสบายใจเชิด ตัวน้อยเขาก็นั่งเขา อากาศเย็นสบายนอนหลับปุ๋ยเลย tiger เสือ ฮัลโหล ฮัลโหล นั่ง ทำความสะอาด ทำความสะอาดขน ตัวนี้หลับฝันดีเลยนะ เออเวลาหลับเขาจะเหมือนหน้าเขาจะเหมือนแบบแมวอะนะ นอนสบายเลยอะ
In the corner of the wall. Right up there in the corner of the wall.
แมวดาวหน้าเหมือนเสือเลยอะ อุ้ย อืม
ครับ ยิงได้ยิงได้ อ่านี่
เบสเอามือไปยัด
มันไม่ขึ้นนะตรงนั้นต้องกินกินปกติ
ห้ามจับลูกกรง เสียง
บน
เสียงคำราม
วนทำไมไปแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย
งอนแล้วไปแล้ว ขอบคุณครับ โอ้สิบบาท ตัวผู้อันนี้ตัวเมียครับ อันนี้ชื่อเวเฟอร์น้องชื่อสีนวล
อ๋อ ตัวซ้ายเวเฟอร์ ตัวขวาสีนวล
ไม่กัดครับไม่กัดแค่แค่เธออยากจะกินด้วยกันไง แต่แต่มันจะตีกันหรือเปล่า
ใช่อ่ะ
ตรงนี้เขาปีนไม่ได้ครับ ขอบคุณครับได้คิว
Thank you พี่แค่ว่า
บางคนไม่กลัวคนชอบฝรั่ง เป็นบางคน
เมื่อกี้สีขาวเขาเหมือนไปนอน
ใช่ครับผมเห็นคนเยอะก็เลยมามานิดหน่อย
Олег ушел? А там не будет.
อ่าหนึ่งสองสาม
แค่บ่ายสามโมง
ให้อาหารเสือ น้องเบสให้อาหารเสือ
ช้าง
ให้กันนะคะจังเลยอยากกินใหญ่
กินครับ
โอเค thank you
ถ้ามาพูดบอกว่ากูเจ้าแปลว่าเก่งอย่างนี้นะ เหรอเบสกูเจ้าแปลว่าเก่ง
ดูเขาไม่เขาไม่มีอาหารก็ไป
เราก็พามาดูหมูเด้งเนาะ แล้วก็มีสัตว์อื่น ๆ ที่แบบน่ารักน่ารักหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ยังไงเอ่อแฟนทั้งบ้านถ้าจะมาเที่ยวก็ได้นะคะ ก็คนก็เยอะมากมาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้ก่อน เดี๋ยว คราวหน้าไปเที่ยวที่ไหนอย่างไร ก็จะนำเสนออีกนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ